สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับ กับเกม Digimon Master Online นะครับผม วันนี้พี่ชายเนี่ยจะมีดันเจียนดันเจียนหนึ่งมาแนะนำน้องๆกันนะครับ เขาบอกว่าดันเจียนนี้เนี่ยสามารถฟาร์มของได้ หาของดีๆได้โดยที่ ตีมอนง่ายมากอะ่ะ แป๊บเดียวอะ่ะ นะครับ นั่นคือดันเจียนอะไรเอ่ย พี่มารอหน้าดันแล้วเนี่ยน้องๆรู้ไหม มันคือดันเจียน ดันเจียนหุบเขานิรันดร์ หุบเขานิรันดร์เอาไม่ใช่ ดันเจียนเดวิมอนนะครับ ดันเจียนเดวิมอนนะครับ จะอยู่บนยอดสุดนะครับ หน้าภูเขา หุบเขานิรันดร์เลยนะครับ น้องๆสามารถรับบัตรที่นี่ได้เลยนะครับ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าน้องๆจะต้อง เวลมอนให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบก่อนนะครับ ถึงถึงน้องจะมารับถึงน้องจะมารับบัตรเดวิมอนระดับทั่วไปได้นะครับ ส่วนระดับยากนั้นน้องๆจะต้องเวลเทมให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบด้วยเช่นกันนะครับ ถึงจะมารับได้ ฉะนั้น ถ้าใครถึงแล้วก็ มาดองบัตรไว้ได้เลยทุกๆวันนะครับ มา แวะมาที่นี่แป๊บเดียว มาเก็บบัตรไว้เก็บบัตรไว้ดองไว้เยอะๆนะครับ พี่ก็ดองไว้เยอะนะ เนี่ยดูดิ นี่ดูบัตรระดับทั่วไปนะครับ พี่ดองไว้ห้าร้อยกว่าใบแล้วพี่ไม่ค่อยมีเวลาลงเลย ส่วนระดับยากพี่ดองไว้หกสิบสี่อัน นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะมาลงดันให้ดูว่าทำยังไงนะครับผม ขั้นตอนมันยากน้อยแค่ไหนนะครับไป ให้เราคุยที่แอนโดมอนตรงนี้นะครับ ไปคุยที่ดันเจียน มันจะมีให้เราเลือกดันนะครับ เราก็เลือก ดันที่เราจะลงเลยนะครับ สมมติพี่อ่ะพี่ลงระดับทั่วไปก่อนนะครับ โอเค ดันระดับทั่วไปนะครับ อ่า เมื่อเข้ามาในห้องแห่งความลับนี้แล้วนะครับ อ่า ให้มาตีโอกามอนนี้เลย ตีเสร็จนะครับ เดินวาร์ปไปเลยนะครับ ไปตีเลโอมอนนะครับผม เมื่อเลโอมอนตายแล้วนะครับ ทุกคนก็ไปตีเดวิมอนครับผม เสร็จแล้วขึ้นเคลียร์แล้วจบแล้วหนึ่งรอบนะครับ ยากไหม ไม่ยากเลย <laughs> ง่ายมาก นี่คือหนึ่งรอบที่เราจะลงนะครับ เรามีถ้าพี่มีบัตรห้าร้อย ห้าร้อยใบนะ พี่ลงห้าร้อยรอบก็ได้นะ แต่พี่ว่าพี่หลับก่อน <laughs> มันมันง่วงมากแล้วลงคนเดียวมันจะนาน พี่ว่าพี่จะแนะนำให้ลงกันเป็นปาร์ตี้จะดีกว่านะครับ อ่ะ เรามาดูระดับ ยากกันบ้าง เออ ระดับยากมันก็ต้องยากขึ้นใช่ไหม ระดับยากนะครับ ห้องเดียวกันเลยนะครับผม ห้องเหมือนกันเด๊ะเด๊ะเลยครับ อ่ะ เราตีโอกาก่อนเลยนะครับผม ระดับยากก็ตามชื่อเลยนะครับผม มันจะตีได้ยากขึ้น แล้วมันทำ damage เราด้วยนะ เห็นปะเออ แต่เมื่อตายแล้วนะครับ บอสพวกนี้มันจะให้ไอเทม buff มาด้วยเห็นไหม เป็นกระบองโอกามอน เราสามารถกด buff ตอนไหนก็ได้ เพิ่มพลังโจมตีเรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปเลโอมอนกันต่อเลยนะครับ อย่าลืมดูเลือดด้วยนะ ผมเนี่ย <laughs> ชอบลืมดูเลือด โอเค เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเลโอมอนเราจะได้ลูกแก้วมานะครับไป ห้องสุดท้ายกันดีกว่านะครับ เล อ่า ตัวนี้ชื่ออะไรนะ Devimon Devimon ใช่ไหม Devimon นะครับ อ่ะ ผมกด buff แหลกเลย อุ้ย เลือดผมจะหมด ปึ๊บ เราจะต้องจัดการให้มันตายนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นเคลียร์ อ่า เคลียร์แล้วนะครับ เคลียร์เสร็จเราออกดันได้เลยนะครับผม โอเค เป็นอันจบสองดัน ง่ายไหม ง่าย ง่ายนิดเดียว ทีนี้เรามาดูของรางวัลกันดีกว่าว่า ของรางวัลที่ได้จากดันพวกนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลย แต่ละดันนะครับ มันจะได้ของอยู่สองอย่าง หนึ่ง จะเป็นกล่องรอยร้าวระดับทั่วไปนะครับ แล้วก็กล่องรอยร้าวระดับยากใช่ไหม ทีนี้สิ่งที่มันจะมาคู่กันด้วยก็คือ decode card นะครับผม ไอ้ decode card เนี่ย มันจะเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวผมจะบอกพาไปอีกที่หนึ่งนะครับ ทีนี้กล่องรอยร้าวได้อะไรดีนะครับ ผมแนะนำเลยของที่จะฟาร์มจากกล่องรอยร้าวเนี่ย ควร <laughs> สิ่งที่เราจะหามันอะก็คือผลไม้อิกดราชิลนี่นะครับผม ผลไม้อิกดราชิลเป็นผลไม้ที่กดจะให้มอนระดับหกนะครับ มีขนาดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เปอร์นะครับ ซึ่งปกติผลไม้พวกนี้มันต้องหาซื้อในมอถูกไหม แต่นี่มันมีดันที่เราสามารถฟาร์มได้อะ เออ เราก็ฟาร์มมันฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องเติมนะครับ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือ มันให้มากกว่าหนึ่งผลด้วยนะ ถ้าเป็นระดับทั่วไป ถ้ากดครั้งหนึ่งมันจะได้สามผลนะครับ อ่ะ อันนี้ผมได้เกลือ <laughs> นะครับ แต่ถ้าเป็นระดับยากมันกดได้หกผลเลยนะครับ อ่ะ เกลือ <laughs> เกลือ ผมมันโคตรเกลือนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่เกลือ เราก็ดองผลไม้ได้ใช่ไหม แต่ผมแนะนำว่าให้เราลงปาร์ตี้สี่คน แล้วก็ลงทีละ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ รอบ แล้วแต่ แล้วแต่กำลัง ทีนี้เราก็จะมีโอกาสกดได้ผลไม้มากยิ่งขึ้น อ่า นะครับ นี่คือข้อแรกที่มันดีมากๆนะครับ ข้อต่อไปสิ่งที่มันดีไปมากไปกว่านั้น ไอ decode card นี่แหละครับผม มันจะต้องเอาไปใช้ที่นี่นะครับผม หมู่บ้านแห่งการเริ่มต้น อ่า เอาไปใช้ทำอะไร ตามมาดูนะครับ หมู่บ้านแห่งการเริ่มต้นนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วครับ ให้เราไปที่สะพานกันเลยดีกว่านะครับ สะพานพระรามแปดนะครับ อ่า <laughs> ทีนี้มันจะมีตู้อยู่สองตู้นี่นะครับผม นี่ตรงนี้มันจะเขียน Decode Machine ถูกไหม Decode Machine เนี่ย ด้านซ้ายจะเป็นระดับยาก ด้านขวาจะเป็นระดับทั่วไป ทีนี้ผมจะมาดูของแรดีกว่า อ่า ของแรในตู้นี้เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะมีโชว์ตามนี้ปึ๊บ ของแรพี่ว่าผมว่านะ มันน่าจะเป็น backup ระดับสี่อะ rare สุดในนี้นะครับ แต่ส่วนของเกลือที่อยู่ในนี้นะ มันดีเหมือนกันนะ เช่นมันจะได้พวก Reset Capsule เอาไว้ Reset Digiclone แล้วก็ Reset Skill แล้วก็ Data ระดับกลาง อ่ะ อันเนี้ยดี เพราะว่า Data ระดับกลางเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะ บางทีมันได้แค่ไม่กี่อย่าง มันได้แค่ไม่กี่อันน่ะ จากกิจกรรมอ่ะ แต่เนี่ยมันให้ครั้งละสิบ ประเภทละสิบเลยอ่ะ ซึ่งดีมากๆนะครับ อ่ะ ผมมาดูของแรระดับยากกันดีกว่านะครับ ของแรระดับยากนะครับ อืม อืม ไข่สุ่ม สี่ห้า อันแรกก็แบบว้าวแล้วนะครับ มาดู backup ระดับห้า ว้าวกว่าครับผม <laughs> คือมีตั้งสิบอันน่ะ ต่อหนึ่งตู้อ่ะ แต่ผมจะบอกนี้ว่าแต่ละตู้จะมีกาชาปองทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกนะครับ ฉะนั้นถ้าเรามี decode card หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบ ก็สมัย อ่า ก็หมายความว่าของในตู้นั้นทั้งหมดเป็นของเรา ดีไหม ดี คือเราก็เหมาตู้หมดเลย ตู้นี้เราได้แน่ๆ backup ห้าสิบ อันน่ะ คือโคตรมูลค่าแล้วนะ แล้วก็ของเกลืออีกนะไม่ถ้วนเลยนะ นะครับ ฉะนั้นเวลาเราลงเดวิยากอ่ะ ให้เราสะสม code machine ไว้เยอะๆ แล้วมากดทีเดียวนะครับ แต่ผมมีข้อแนะนำว่าตอนมากดนั้น ให้เราเลือกเวลาดีๆนะครับ อย่าเลือกเวลาที่คนมันพูด อ่า มันเพ่นพ่านอ่ะ ใช่ เพราะว่าเวลาเรากดอ่ะ เราต้องใช้สมาธิ แล้วมันใช้เวลาใช่ไหม และถ้ามีคนเข้ามากดด้วยอ่ะ เขาจะแบ่ง เขาจะขโมยของแรที่เราหมายปองไว้อ่ะ ออกไปด้วย ฉะนั้นเราจะได้น้อย ซึ่งสิ่งที่เราทำได้ก็คือ หนึ่ง เลือกเวลาที่ดี สอง เมื่อเราเฝ้าตู้แล้ว เราสังเกตคนรอบข้างว่ามันเขาเข้ามาหรือเปล่า ถ้าเขาเข้ามาซิปไปหาเขาหรือบอกเขาเลยว่า ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมขอเหมาตู้แป๊บหนึ่ง เออ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าเขาเข้าใจเขาก็ เขาก็ไม่ อ่ะ เขาก็อนุญาต เขาก็ยืนรอให้เราหมุนตู้เสร็จก่อน พอเราหมด เดี๋ยวเขาก็มาหมุนต่อ เป็นการแบบ อ่ะ แฟร์ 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 อ่ะ แต่ถ้า อ่ะ เขาฟังไม่รู้เรื่องหรือเขาไม่เข้าใจ เขาก็ มาสุ่มมาสุ่มพร้อมเรามาหมุนพร้อมเราอ่ะ กลายเป็นว่าเขาดึงของดีๆออกไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มกับที่เราฟาร์มมาถูกไหม ฉะนั้นเลือกเวลาดีๆนะครับ นอกจากนี้นะครับพวก decode card พวกนี้ นะครับผม มันเห็นไหมครับมันไม่ยึดติดนะ มันถ้ามันไม่ยึดติดแสดงว่าเราขายกันได้ ทีนี้มันมีตามมันมีขายตามร้านทั่วไปเลยอ่ะบางคนที่เขาเหลือๆไว้อย่างเงี้ย ถ้าเรา ดองไว้อะวันนี้ผมดองได้หนึ่งร้อยสี่สิบอันอ่ะพี่จะหมุนเลยดีไหม ถ้าเรามีตังมีงบเราไปซื้อเพิ่มอีกสิบอันให้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบอันอ่าทีนี้เราจะแบบได้ของชัวร์ๆแน่นอน นะครับ ไม่แพงนะครับ ของขายพวกนี้จะไม่แพง หลักร้อย เอ็ม เท่านั้นเอง ทีนี้บางคนเขาของเยอะแล้วเขาก็จะเอา decode card พวกนี้มาขายฉะนั้นเราก็ตะโกนรับได้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ผมก็หวังว่าน้องๆจะได้ความรู้ นิดนึงจากดันนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมกันโอ้โหแบบ ผมทำคลิปผมไม่คิดว่ามีจะมีคนดูขนาดนี้นะคือแค่มีคนดูก็ดีใจแล้วอ่ะแต่ก็คืออยากให้น้องๆเพื่อนๆอ่ะเล่นด้วยกันสนุกๆอ่ะ ผมก็อยากแบบอยากมีสังคมอยากมีเพื่อนเล่นด้วยแบบสนุกๆอ่ะใช่ นะครับแล้วก็สังคมเกมนี้ก็ น่ารักระดับหนึ่งเลยทีเดียว <laughs> นะครับผม โอเคก็ถ้าน้องๆชื่นชอบนะครับก็ผมฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็คลิปต่อต่อไปด้วยนะครับผมก็จะพยายาม ทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับตาม ความประสงค์ของเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะให้ทำคลิปแบบไหนหรือให้ทำคลิปเรื่องอะไรบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้จัดให้เลยนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม